สวัสดียามเช้าค่ะ พบกับ Sabaijung Station วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาดูต้นไม้สวยๆกันดีกว่าค่ะ ต้นสร้อยสายเพชรค่ะ จริงๆแล้วเขามีหลายชื่อมาก ชื่อสร้อยระย้า ตุ้มหูพระอินทร์ ส่วนชื่อภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะมีชื่อที่มีความหมายคล้ายๆว่า เป็นช่อที่ห้อยระย้าลงมานะคะ Light bulb plant นะคะ ดูลักษณะดอกของเขานะ จะคล้ายๆผีเสื้อแสนสวยไหมนะคะ ดู ดอกเนี่ยจะออก ปีละครั้งแต่บานนานค่ะ ก็คือ ออกดอกในช่วงเดือนธันวานะคะ ธันวาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ดอกนี่ก็จะบานตั้งแต่ ข้างบนลงมานะคะ ข้างบนลงมาแบบนี้ เนี่ยจากข้างบนนะคะ แล้วก็ค่อยบานไล่ลงมาถึงข้างล่าง เพราะฉะนั้นก็จะใช้เวลาเนี่ยนานกว่าเขาจะบานแล้วก็โรยเป็นในหนึ่งช่อเนี่ยนะคะ นี่ลักษณะดอกก็จะเป็นดอกสีขาวมีเกสรตรงกลาง คล้ายๆผีเสื้อแสนสวยนะคะ แล้วก็ก้านดอกก้านช่อเนี่ยจะเป็นสีแดงค่ะ ไม่มีกลิ่นหอมนะคะ สวยค่ะ เราเอาไปเทียบดูว่าเขาจะเหมือนหรือแตกต่างกับ ต้นผีเสื้อแสนสวยยังไงค่ะ และนี่ค่ะคือดอกผีเสื้อแสนสวย ลักษณะของเขามีส่วนคล้ายกับ สร้อยสายเพชรนะคะ แต่ของเขาเนี่ยจะเป็น ช่อที่ชูขึ้นไม่ได้ห้อยระย้าลงมา แล้วเขาก็จะมีเกสรเนี่ยแบบเนี้ยเหมือนกันเลยนะคะ อันนี้คือผีเสื้อแสนสวย มี5กลีบ แล้วสีก็จะเป็นสีฟ้า แบบนี้ค่ะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็นดอกไม้ที่สวยอ่ะ พอขับรถผ่านเนี่ยต้องจอดลงมาดูเลยล่ะค่ะ จะคล้ายๆผีเสื้อแสนสวยเหมือนกันนะคะ เนี่ย แต่ผีเสื้อแสนสวยนะสีฟ้าแล้วลักษณะดอกของเขาจะเป็น ช่อแล้วชูขึ้น แต่อันนี้จะห้อยระย้าลงมา ดูทรงแล้วคล้ายๆแชงเกเลียเหมือนกันนะคะ สร้อยสายเพชรนะคะ มีถิ่นกำเนิดมาจากแถบอินเดียหรือบังคลาเทศนะคะ เป็นไม้พุ่มขนาดกลางค่ะ มีความสูงได้ถึง 2 ถึง 3 เมตรนะคะ เขาเป็นต้นไม้ที่ไม่ชอบแดด ชอบอยู่ในพื้นที่ที่แดดรำไร หรือว่าได้รับแดดครึ่งวันค่ะ สร้อยสายเพชรเนี่ยสวยมากนะคะ แต่ว่าอย่างว่าแหละนะ ก็ออกดอกปีละครั้งค่ะ ออกดอกแค่ 2-3 เดือนเท่านั้น แต่กว่าเขาจะบานจนหมดช่อ ยาวๆของเขาเนี่ย ก็ นานค่ะ สวย แต่ข้อเสียก็คือออกดอกแค่ปีละครั้ง ใครสนใจก็ลองหามาปลูกนะคะ ปลูกไม่ยากหรอกค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าแดดแรงๆเขาไม่ชอบ ชอบที่ ร่มแดดครึ่งวันหรือลำไรค่ะ หวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ในคลิปถัดไปใครชอบต้นไม้ ชอบคุยเรื่องราว เมาส์เรื่องวัยเกษียณ แวะมากดติดตามได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ